กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น full game play rank Grandmaster นะครับซึ่งมาดูกันนะครับว่าช่องไม่มีสาระ จะยิงได้ขนาดไหนจะทำได้ขนาดไหนจะตึงหรือเปล่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับมันจะเก็บสีได้หรือเปล่า มาดูกันเลยนะครับแกน แต้ม7แกนแต้ม 9,000 กว่านะ มากดทีม 4 มา full gameplay ให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมว่า full gameplay ใน rank Grandmaster เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยขึ้น Grand แล้วบรรยากาศ Grand มันเป็นยังไงนะมันก็ดูคลิปนี้เลยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ rank Grand เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นง่ายแล้วนะถ้าพูดตรงๆเลยท่านผู้ชมไปมาดูกันเลยนะครับผม เปิดมานะครับผมเพื่อนก็พาลงไหนเนี่ย ไม่รู้นะเอาเน็ตกู ping โอ้โหแม่งเปิดมาเน็ต ping เลย ลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ เฮ้ยเหมือนมีเสียงตัวเสียงตี มาดิไปหนึ่ง สามไปดิ ว่างโอ้โหแม่งเอาโทก้อนมาให้ผมเลยอ่ะโอ้โหใจดีจัง มีเป้ามีเป้า มีเป้าน้องเบา ข้างหน้ามีตัวนะข้างหน้ามีตัว ขออภัยนะถ้าแบบชอบเปิดปิดกระเป๋าครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ต้องเจอผมแล้วต้องเจอผมแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยต้องเจอผมแล้วต้องเจอผมเปิดแดงแป๊ดอ่ะมันอยู่ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะไอ้บอลเอาโหแดงแป๊ด ครับ เฮ้ย
Double kill.
สวัสดีครับ โดนโทก้อนไป พวกไปดิแตกสอง
Triple kill.
แตกสองแตกสองไปดิครับ เฮ้ยเพื่อนจะเอา2-2วะจะเอา2-2วะไม่เอาเหรอ นั่นมีตัว เอาดิเอาเด็ดปิงเอาโอ้โหแม่งปิงโอ้โหรถปิงไอ้เหี้ยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ แดงไป โอ้แตกเอาแตกหนึ่ง แตกสอง ไอ้ตัวนึงสวย
Dominating.
หมดตีโอ้โหแม่งเน็ตปิงคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้รถมัน warp ได้รถมันเคลื่อนที่เองรถมัน warp ได้โอ้ย ขออภัยในคำหยาบนะ โอ้โหแม่งรถมันแบบมันกึกกึกกึกอะ ของดีๆนี่เฮ้ย VSS ว่ะผมเล่น VSS ดีไหมวะคุณผู้ชมเล่นดีป่ะวะ เล่นดีป่ะวะเล่นก็ได้ VSS ว่ะเดี๋ยวผมตายผมจะโชว์ VSS ดูนะ VSS เขาบอกว่าโดนปรับแบบโคตรโกงครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูว่า VSS มันจะโกงขนาดนั้นจริงเหรอ ไปดูกันเลยนะซื้อชิปก่อนซื้อชิปก่อนซื้อชิปก่อนได้บอส สองเลยสวยตอนนี้เป็นปืน3หมดเลยนะ ปืน3โอ้โหโอ้ยไม่โดนไม่โดนหัวเลยไม่โดนหัวเลย ไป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  มาดิ มีตัวไม่อายมีตัวไม่เอ่ย ขนาด เปิดหัวไป ตายเปล่า มาดิมาดิ ตาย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  สวย
Unstoppable!
โอ้ยโอโซโลโอบิโอโซโล มีเบ้ามีเบ้า ปรับเป็นไอวอล14 ลูกนะตอนนี้ก็ปาไปแล้ว6 คิวนะครับคุณผู้ชมเอาไปตัว เปิดหัวปะเปิดหัวปะโอ้โหแม่งไม่โดนหัวว่ะโอ้ยเหอะ ขอไปในคำหยาบนะคุณผู้ชม โอ้โหเพื่อนดาวเพื่อนดาวเพื่อนดาวไอ้นั่นน่ะ
Help me!
โอ้โหโอ้โหไม่โดน ข้างหน้ามีตัว ทำแน่ทำแน่ไอ้ใครมันจะทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเปิดหัวไปดิร่วง ทำ ไป
Rampage!
มีว่ามีเปล่า แรมเพจแล้วนะตอนนี้แรมเพจแล้วนะผมแรมเพจแล้วนะมีตัว ลวงหนึ่ง มีว่ามีว่า ไอ้นั่นนะ มีตัว โอ้โหหัวแตก โดนปะตายปะ อู้แม่งยิงไม่ตายว่ะคุณผู้ชม มันดีนะแต่แม่งดูดพิษน้อยไปหน่อยดึงเพื่อนก่อนคุณผู้ชมดึงเพื่อนก่อนโอเคสวย มีตัวข้างหน้ามีตัวข้างหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับติดหัว ซ้ำ
Killing spree!
สวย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  สวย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  พันยาก่อนนะพันยาก่อนนะอย่ารีบนะอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนใจเย็นอย่าดิ้นครับอย่าดิ้นอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น มีตัวมีตัวเปิดไปโอ้โหเหลืองเตอเหลืองเตอ อุ้ยไม่ยิงหัวไม่โดนเลยว่ะอะไรวะ ไหนอะ มีตัวเปล่า
Help me!
มีตัวเปล่าเอาเนี่ยนะโอ้โหแดงแป๊ดร่วงไปดิ ซ้ำซ้ำ
Killing spree!
เพื่อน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 คานลงมาเพื่อนคานลงมาเพื่อนคานลงมา คานลงมาเพื่อน อ่ะเดี๋ยวทิ้งยาให้เลยเดี๋ยวทิ้งยาให้ด้วย เดี๋ยวทิ้งยาให้ด้วย
Thanks.
สวยเก็บยาไป ไม่ตัว มาดิ มาดิครับโอ้ยโอ้โหเบาจัด หายละโยนระเบิดไป ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นอย่าเลิกลักอย่าเลิกลักเอาแตกสวย ครับครับ
Killing spree!
สวยสวยสวย มีปะมีนะนะ ยิงไม่โดน แดนไปสไลด์หนอนล่วงไปดิติดหัว สวย
Killing spree!
กระสุนลูกซองกระสุนลูกซองจะหมดนะท่านผู้ชมมีปะมีนะนะ โอ้ยยิงไม่โดน มาดิ เปิดแล้วโอ้ยเข้าหัวแต่เบาจัด ร่วงติดหัวว่ะครับผู้ชม
Killing spree!
ไปชุบไปชุบไปชุบก่อนไปชุบก่อน12 คิวแล้วนะ12 คิวแล้วนะ ชุบสวย ปาไป12 kill แล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ช่องไม่มีสาระนะ มีตัวนะ ยิงไป ยิงไปอ๋อล่วงล่วงล่วงสวยล่วงล่วงล่วง อ้าวโอ้ M79 โอ้ยเกือบโดน ล่วงไปแล้วโอ้โหล่วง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 แต่โดนใครยิงไม่รู้ขอซ้ำ kill ละกันสวยไอ kill ฟรีมาเฉยแล้วคุณผู้ชม สวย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  kill ฟรี kill ฟรี kill ฟรีผมชอบ ปาเลยน้ำแข็งไว้ปาไปเอาให้มันเย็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 นเหมือนอยู่ในขั้วโลกเหนือปาไว้ระเบิดไป ไม่ออกมาไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมไม่ออกมานี่ไม่ใช่แล้ว ไอ้ผมอ้อมหลังดีปะผมอ้อมหลังดีกว่ามาดิ ไปโอ้แดงแป๊ด มาดิ โอ้ยได้เดี๋ยว แม่งไปล็อกตัวล้มตัวล้มมาดิเอามา ยิงจรวดไปไอ้สวัสดีครับ โอ้ยไม่โดน ไปหนึ่งโอ้ยคิวที่15สวย โอ้ยสงสารเพื่อนว่ะเพื่อนแม่งไม่มีคิวเลย5 kill แล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้15 kill แล้วนะเปลี่ยนเป็นเนี่ย MP40 เดี๋ยวคุณผู้ชม มีตัวปะมีตัวปะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงหนึ่งตัว มาดิโอ้โหแม่งไม่ทันว่ะอีกตัวนะหัวแตก สวยอีกตัวนึงอีกตัวนึง หัวแตกโอ้โห17 kill เอาเดียวดิเอาเดียวดิ เอาเพื่อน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  เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนจัดดิเพื่อนจัดได้เอาปล่อยก่อนปล่อยเพื่อนดีกว่าคุณผู้ชมผมปล่อยเพื่อนดีกว่า ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย แม่งเล่นละอะไร อ่ะเรียบร้อย เอาจัดท่านผู้ชม ตอนนี้บวก37นะครับผม โอ้17 kill นะครับคุณผู้ชม โอ้ล่อไป เกินครึ่ง map อะคุณผู้ชม30กว่า kill รวมๆ โหเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ Grandmaster สุ่มทีมไปแล้วก็ full gameplay นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย